สวัสดีวันสิ้นเดือนจ้า วันสิ้นเดือนทั้งทีก็ต้องมาหาซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านนะคะ คนอื่นเขาเจ้าว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ แต่จูนนี่ต้นเดือนก็สิ้นใจแล้วเนาะจ้า พอเงินเดือนออกมานี่ก็บ่อึดแต่แนวซื้อแนวจ่ายเนาะจ้า ก็บ่ฮู้ว่าหลายๆคนเป็นคือกันบ่น้อ จูนก็สิซื้อของเข้าบ้านทุกเดือนเนาะจ้า แต่ละเดือนนี่ก็หมดหลายพันอยู่เนาะจ้า เดือนหนึ่งก็ซื้อเทื่อหนึ่งก็เอาให้มันได้กุ้มเดือนเลยเนาะจ้า เทิงหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อปงเนื้อปลาก็ว่ากันไปเนาะจ้า อยากกินหยังก็ซื้อไปตุนไว้นะคะ เพราะว่าเดือนหนึ่งนี่ผู้ชายเพิ่นสิพาออกมาหาซื้อของแค่เทื่อเดียวเท่านั้นเนาะจ้า แต่เดี๋ยวก่อนนะ ในรถเข็นก็มีฮอดบักลีโอเนาะ บาดทีนี้ จักผู้ชายเพิ่นไปหยิบมาแต่ยามใดก็บ่ฮู้เนาะจ้า จักเพิ่นซื้อไปกินกับหยัง สงสัยแนวแก้เมื่อยเพิ่นนั่นล่ะเนาะ มาจ้า บาดทีนี้ พอเฮามาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้า เฮาก็สิมาแพ็คของใส่ถุง แยกเป็นห่อๆไว้เนาะจ้า กะห่อละคาบเนาะจ้า อยากกินเฮาก็จั่งเอาออกมาเฮ็ดกินเนาะ เว้าก็เว้านะคะ หม่องซื้อของกลับบ้านก็บ่ไกลกันเด้จ้า แต่ว่าผู้ชายเพิ่นก็พาไปเดือนละเทื่อเท่านั้นเนาะจ้า ก็เลยใช้วิธีตุนของไว้แบบนี้นะคะ สงสัยอีกจักหน่อยคงสิได้ซื้อตู้แช่แข็งมาไว้แล้วเนาะจ้า เพราะตู้ที่ใช้แช่ของซุมื้อนี้ก็เป็นแค่ตู้เย็นธรรมดาเนาะจ้า แต่มันก็พอใช้ได้อยู่ ก็ทนๆใช้ไปก่อนแล้วกันเนาะจ้า อิหยังประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะช่วงนี้ ก็อาจจะมีหลายคนสงสัยเนาะจ้า ก็พัดสิว่า เฮ้ย จักไผสงสัยเพิ่น บ่สงสัยก็ซ่าง สิเว้าสู่ฟังคือเก่าเนาะจ้า ช่องฟรีซในตู้เย็นนี่เอาของเข้าไปแช่แล้วมันแข็งอยู่ติ ก็สิตอบว่ามันแข็งอยู่เนาะจ้า ก่อนที่เฮาสิเอาเข้าไปแช่นี่ เฮาก็ต้องกดละลายให้ก้อนน้ำแข็งมันละลายก่อนเนาะจ้า จากนั้นเฮาก็เอาของที่เฮาแพ็คไว้นี่เข้าไปแช่ แล้วเฮาก็เพิ่มความเย็นของตู้เย็นขึ้นนำเนาะจ้า ถ้าเฮาบ่เพิ่มความเย็นนี่ ของที่เฮานำไปแช่ไว้มันก็จะบ่แข็งเนาะจ้า รับรองว่าบ่เกิน 3 มื้อนี่ของเน่าเบิดนะคะ ก็ต้องขออภัยในความอึงลึงด้วยนะคะ ก็บูลลี่เจ้าของแล้วหนึ่งนะคะ ก็สิมีคนสงสัยอีกล่ะว่าอึงลึงคืออิหยัง ก็พัดสิว่า เอ้า คือสงสัยดีแท้ ก็คนมันขี้สงสัยเนาะจ้า อึงลึงก็คืออวบอันตันจือลือนั่นล่ะเนาะจ้า <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเนื้อปลาเนาะจ้า จูนก็สิเอามาแพ็คไว้ถุงละห้าชิ้นเนาะจ้า ก็ให้มันพอดีแต่ละคาบนั่นแหละเนาะ เนื้อปลานี่ก็เป็นเนื้อปลาทะเลเนาะจ้า คนอื่นเขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะจ้า แต่จูนเอิ้นว่าปลาดอรี่เนาะจ้า ราคาก็บ่ถือว่าแพงนะคะ แต่ว่าก็จำบ่ได้ว่าซื้อมาแพ็คละเท่าใด ถึงสิจำราคาบ่ได้ แต่ก็จำได้ว่ามันบ่แพงเนาะจ้า ถ้าถามว่าเป็นคนมักเฮ็ดแนวกินติ ก็ตอบได้ตรงๆเลยว่าบ่เนาะจ้า <laughs> ถึงสิบ่มักเฮ็ดแนวกิน แต่เฮาก็ต้องเฮ็ดกินเองนะคะ เพราะว่าซื้อเขาเจ้าเฮาก็กะปริมาณเครื่องปรุงบ่ได้เนาะ เฮาเฮ็ดเองเฮายังกะปริมาณเครื่องปรุงได้เนาะจ้า ซื้อเขาเจ้าเฮาก็บ่สามารถเลือกรสชาติ ปรุงรสชาติที่เฮาต้องการได้เนาะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเองนี่เฮาก็สามารถปรุงรสชาติที่เฮามักได้เนาะจ้า ก็คือว่านั่นล่ะเนาะ คนเฮ็ดบ่ได้กิน คนกินบ่ได้เฮ็ดนะคะ แต่อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ ก็เอาตาม ความสะดวกสบายของแต่ละคนเนาะจ้า ผู้ใดคร้านก็ซื้อกินเอาเนาะจ้า เอาละจ้า หลังจากที่เฮาแพ็คปลาของเฮาเสร็จแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะมาแพ็คอกไก่กันต่อเนาะจ้า อกไก่นี่เขาเจ้าก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ มาให้เฮาแล้วเนาะจ้า อันนี้จูนก็สิพักถุงละสี่ชิ้นคือกันนะคะ อกไก่นี่ก็บ่แพงเด้จ้า ก็กิโลละ 70 กว่าบาทเนาะจ้า ที่จำได้เนาะ ที่จูนซื้อมานี่ก็ประมาณ 2 โลเนาะจ้า 2 โลนี่เอามาแพ็คใส่ถุงก็ได้ประมาณ 10 กว่าถุงอยู่เนาะจ้า เฮาก็กินปลากินไก่ปะปนกันไปนะคะ มื้อใดอยากอิหยังก็เอาออกมาเฮ็ดกินเนาะ ถ้ามื้อใดคร้านอีหลีก็ต้มไข่นะคะ เป็นทางออกที่ดีที่สุด คันบ่ต้มไข่ก็ต้มมาม่าปลากระป๋องก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารของคนขี้คร้านเนาะจ้า คิดเมนูอิหยังบ่ออกหรือว่าเบื่ออาหารก็ต้มมาม่า ยำปลากระป๋องก็ว่ากันไปนะคะ เดือนหนึ่งก็สิมีมื้อพิเศษอยู่สองสามมื้อนี่แหละเนาะจ้า หลายคนก็สิสงสัยว่ามื้อพิเศษอิหยัง มื้อพิเศษก็คือมื้อที่เฮาได้กินแนวกินพิเศษเนาะจ้า พิเศษแบบใดวะติ ก็คือมื้อที่ได้กินหมูกระทะ ชาบู KFC จั่งซี้เนาะจ้า ก็สิมีอยู่ดอกเดือนละเทื่อสองเทื่อเนาะจ้า แต่กินหลายก็บ่ดีนะคะ มันจางจ้า อิหยังจาง เลือดจางติ บ่ บ่แม่นจ้า ทรัพย์จางเนาะจ้า <laughs> อิหยังประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหลายเนาะ จะตามใจปากทุกเรื่องก็บ่ได้นะคะ แต่ขนาดบ่ตามใจปากก็ยังอวบอันตันจือลืออยู่ ซั่วตามใจปากสิบ่แม่นองค์มังกรพุ้นติ อันนี้ก็บ่ได้บูลลี่ผู้ใดนะคะ ว่าให้เจ้าของ เอาละจ้า ก็คาแต่ฝอยเนาะ บัดทีนี้เฮาก็มาเบิ่งของที่เฮาแพ็คเสร็จแล้วเนาะจ้า ก็มีอกไก่ เนื้อปลา หมูบด สะโพกไก่ แล้วก็ซี่โครงหมูนะคะ มื้อนี้ที่เฮาไปช็อปมา ไปจ้า บัดทีนี้แพ็คใส่ถุงเสร็จแล้ว เฮาก็นำไปเข้าคลังสมบัติของเฮาเนาะจ้า นี่ก็เป็นคลังสมบัติของจูนจ้า ก็สิยัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็คันความเย็นมันพอ ของเฮาก็บ่เน่าเนาะจ้า เฮาก็ต้องเช็คความเย็นของตู้เย็นของเฮานำเนาะ บัดทีนี้พอเก็บของเสร็จแล้ว เฮาก็ปิดตู้เย็น ปิดคลังสมบัติของเฮาจ้า จบการรีวิวสำหรับการซื้อของเข้าบ้านแต่ละเดือนจ้า